ขยันพิจารณาอยู่บ่อยๆเป็นพระอริยเจ้าได้เลยตามปรารถนาแต่ละคน เดี๋ยวนี้เราศึกษาธรรมะเนี่ยเราไม่รู้จักว่าตัดตอนเป็นยังไง ตัดตอนของพระอริยเจ้าเนี่ย ตัวอย่างภูมิธรรมพระโสดาบัน ถ้าคนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันจะรู้ ว่าขั้นตอนเป็นยังไง ใจพระโสดาบันเป็นยังไงเราจะรู้เองเขา แต่อย่าลืมนะว่าพระโสดาบันเนี่ยยังมีกิเลสอาสวะ มีความรักความใคร่ความกำหนัด ยังมีความยินดีต่อรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ รักสวยรักงามเป็นปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไป นี่พระโสดาบัน ยังละไม่ได้ส่วนนี้ สิ่งที่ละได้จริงๆคือละอะไร ละความโลภ นี่คือละเด็ดขาด 100% เต็ม ที่เราพูดกันอยู่เสมอๆว่าละสามอย่างสามอย่าง เอาสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสนะ อันนั้นมันส่วนปลีกย่อยมีอีกส่วนหนึ่ง คือส่วนย่อยมาจากความโลภ นะครับว่าสักกายทิฏฐิ มันจะว่าละความเห็นผิดเท่านั้นเอง ละความเห็นผิด ผู้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ยคือละความเห็นผิดได้ 100% เต็ม แต่บางทีละเห็นผิดก็ตาม แต่ยังมีราคะ มีความกำหนัด ชอบสวยชอบงาม ตามกระแสโลกอยู่ นี่คือกิเลสส่วนนี้ยังมีอยู่ยังละไม่ได้ ตัวรั่วเป็นโทษทุกภัยก็ตาม แต่ว่า อำนาจปัญญาตัวนี้ยังละไม่ได้ส่วนนั้น แต่ความโลภเด็ดขาดคือละ นี่คือว่าขั้นตอนภูมิธรรมโสดาบัน คำว่าโลภมันอยู่ที่ใจนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่ให้โลภคืออะไร นั่นคือวัตถุสมบัติ อันนี้ ต้องพิจารณากัน ยุคนี้สมัยนี้ไม่มีใครจะบอกเราแล้วนะเพราะ ถ้าไม่มี พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นยากจะรู้ นี่ก็ว่าเราต้องฝึก ปัญญาเรามีอยู่นี่แหละ ถ้าผู้จะขยันหมั่นเพียรต่อไปทุกเรื่องไปนะ คืออย่าเพิ่งเอาธรรมะระดับสูง มาคิดมาปฏิบัติ คือมันเหลือกำลังเรา คือปัญญาเรายังไม่พอส่วนนั้น <coughs> ให้เอาวัตถุสมบัติ มาเป็นหลักอุบายในการคิด พิจารณา ลงสู่ความว่าอนิจจัง การเปลี่ยนแปลง ทุกขังและเหตุให้เกิดทุกข์ เราพิจารณาอนัตตา สิ่งหมดสภาพไป การพิจารณาทั้งนี้ต้องมีคู่คู่กัน การพิจารณาอนัตตาเนี่ยมันเป็นปลายเหตุ เริ่มต้นก่อนจะพิจารณาอนัตตาได้ต้องรู้จักว่าอัตตา อัตตาหมายถึงอะไร หมายถึงตัวทั้งตัวนั่นเอง ตัวตน ตัวตนมีลักษณะสองประเภท อัตตาในรูป อันหมายถึงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ อัตตาในรูป อัตตาในนาม คือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ อันดับแรกเราเอาอัตตาในรูปนี่ก่อน เพราะมันยาก มันมองเห็นร่างกายเราทุกวัน มองเห็นคนอื่นสัตว์อื่นทุกวัน แต่พยายามคิดลงสู่อนิจจังให้มากที่สุด หรือบางเรื่อง ลงสู่ทุกขังให้ได้ ก่อนจะลงสู่อนิจจังได้ต้องดูสิ่งที่ว่านิจจัง นิจจังอนิจจังมันของคู่กัน แต่ส่วนมากเราจะไม่มองนิจจังกัน จะมองอนิจจังอย่างเดียว คือความไม่เที่ยงการเปลี่ยนแปลง ตัวนิจจังที่เรายึดมั่นว่าเที่ยง ทำไมไม่รู้ คือเดี๋ยวนี้เราหลงนิจจังกัน หลงความว่า สิ่งนี้เป็นของของเราอยู่ตลอดเวลา อยากให้อย่างนี้อยู่กับเราตลอดเวลาไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างให้เป็นตามใจที่เราชอบทุกสิ่งทุกประการ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนไปเราจะเสียใจทันที เพราะเราถือว่า นี่คือว่าของของเราไง อยากให้สิ่งนี้เที่ยงแท้แน่นอน ตลอดไป นี่ส่วนมากเราลืมนิจจังเสีย มันมีปัญหากับการปฏิบัติ ถ้าเราไม่เข้าใจตัวนิจจังชัดจริงแล้วเนี่ย นั่นแหละเราจะลงสู่อนิจจังนะมันง่าย ต่อการปฏิบัติ เพราะตัวอนิจจังมันมาจากตัวนิจจัง อันหลงอยู่แล้วเนี่ยมันหลงตัวนิจจัง นี่ก็แก้ความหลงตัวเองได้เอง ไม่ถูกทาง มันหลงจุดไหนหลงตัวนิจจังเรา หลงว่านี่คือตัวเรา หลงนี่ว่านี่เนี่ยเป็นของของเรา เงินทองกองสมบัติของเรานี่หลงหรือเปล่า นั่นคือหลงตัวนิจจัง ต้องเริ่มต้นใหม่ คิดใหม่ ตัวนิจจังเป็นยังไง สิ่งใดที่เราหวงแหน ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นคือตัวนิจจัง เราตั้งใจอยู่อย่างนั้น แต่จริงมันไม่ใช่ เราเข้าใจผิด นี่เริ่มใหม่ ทุกขัง ทุกขังเป็นผล แต่ว่าเมียได้เกิดขึ้นเราห่มร้องไห้หากันเมื่อกี้นะ เสียใจเมื่อกี้นะ นั่นคือว่าทุกขังเกิดขึ้นกับใจเรา หรือสังขารร่างกายไม่สมประกอบ เป็นโรคเป็นภัยเกิดขึ้นมาจากร่างกาย ในความทุกข์รวมที่ใจ ก็เป็นทุกข์ขึ้นมาที่ใจอีกแหละ เหตุนั้นตัวทุกข์ตัวนี้เราต้องหาเหตุทั้งมัน เหตุที่เป็นทุกข์เป็นเพราะอะไร ต้องมองหาเหตุให้ได้ ต้องดับต้นเหตุให้เป็น ความทุกข์อย่างนี้มันเหตุไหม เหตุอะไรเราก็เป็นทุกข์ เราเคยยึดมั่นถือมั่นอะไรบ้าง ในวันที่ผ่านมา นั่นคือว่ายึดผิดทางแล้ว ยึดนี่เป็นของของเราแล้ว อยากให้สิ่งนี้อยู่กับเราตลอดไป เมื่อได้เกิดขึ้นปั๊บเปลี่ยนแปลงปั๊บเป็นทุกข์ขึ้นมาทันที นั่นคือว่าอารมณ์ใดที่เราไม่ชอบใจเป็นทุกข์ทันที นั่นคือเหตุให้เกิดทุกข์เราข้ามไป เราไม่มองหาเหตุเราข้ามเหตุไป เราไปเห็นแต่ว่าทุกข์เกิดขึ้นกับพิจารณาทุกข์อย่างเดียวมันไม่ได้นะ ไม่ได้ผลอะไรหรอก พอเราลืมต้นเหตุทั้งมันนี่ เหมือนไฟอยู่ในหม้อ หรือน้ำอยู่ในหม้อที่มันเดือดพล่านอยู่เนี่ย จะปากให้เป่าฟู่ฟู่ในหม้อให้มันดับได้ยังไง เดี๋ยวก้อนน้ำแข็งสักก้อนหนึ่งไปโยนใส่ในหม้อให้น้ำเย็น มันเย็นกี่นาที พอน้ำแข็งสลายตัวมันก็ร้อนขึ้นอีก เอาน้ำแข็งใส่อีก เดี๋ยวก็ละลายอีกร้อนอีก นั่นคือว่าดับความร้อนความทุกข์ไม่ถูกที่ ลองสำรวจตรวจตาคือรอบรู้ได้ว่า มันร้อนเพราะอะไร น้ำในหม้อนั้น ก้นหม้อมันมี หัวแก๊สอยู่หรือเปล่า ถ้ามีหัวแก๊สอยู่ตรงน้ำหาไปอีกสวิตช์ปิดแก๊สอยู่ที่ไหน เนี่ย มันจะมีสวิตช์ปิดเปิดมันอยู่ ก็ปิดสวิตช์ซะ นั่นละน้ำในหม้อเขาเย็นเองมัน หรือว่า มันมีถ่านไฟในก้นหม้อมีอยู่